สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะกับ Sitter Anne ก็วันนี้มาตามสัญญานะ คืออยากจะทำคลิป short สั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ ในการที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย อ่านหนังสือให้น้องฟัง คุณพี่เลี้ยงอ่านหนังสือให้น้องฟัง คุณย่าอ่านหนังสือให้น้องฟังนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าแอนไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์ ไม่ใช่นักวิชาการที่เกี่ยวกับเด็กอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเราเคยเป็น babysitter จากต่างประเทศมาก่อน ตอนที่อยู่ต่างประเทศเรามีโอกาสทำงานนี้ แล้วเรามีความสุขมาก และเราได้เรียนรู้ ได้สัมผัสจริงๆว่าการที่เด็กได้รับความอบอุ่นจากเพียงพออย่างเพียงพอเนี่ย จากพ่อแม่หรือคนที่อยู่รอบข้างเขาเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย การที่เขาได้มีคนอ่านหนังสือให้เขาฟังทุกวัน เพราะว่าอะไร คือหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่า เอ๊ะ อ่านหนังสือให้ลูกฟังแล้วความอบอุ่นมายังไง ง่ายๆเลยค่ะ เขานั่งตัก เขาอยู่ในสภาพที่ถูกโอบกอด เขานั่งตักหรือว่าคุณนอนกอดเขา คือคงไม่มีใครอ่านหนังสือให้น้องฟังแล้วก็เดินไปเดินมาจริงไหมนะ คงไม่มีใครอุ้มแล้วก็เดินไปเดินมา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสภาพที่ท่านั่ง แล้วก็นอนกอด ทีนี้ท่าเนี้ยมันเป็นท่าที่ทำให้แบบอบอุ่นปลอดภัย แล้วก็สุขสงบ เพราะฉะนั้นเวลานี้มันเป็นเวลาที่คุณจะได้ส่งผ่านความรู้สึก ความรัก ความอบอุ่น ทัศนคติที่ดี จากการสัมผัสโอบกอดของคุณถึงลูกคุณ แล้วเวลาเนี้ยคุณจะพูดหรือจะสอนอะไร มันเป็นเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังและก็เปิดรับในคำพูดที่เขาจะได้ยินนั้นๆนะคะ เพราะงั้นนะอ่านหนังสือให้เขาฟังเถอะ ต่อให้เหนื่อยยังไงก็อดทนหน่อย แล้วคุณจะรู้ว่ามันดีจริงๆนะ มันอาจจะไม่เห็นผลวันนี้พรุ่งนี้หรอก แต่ในอนาคตคุณจะเห็นแล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบ เออ ดีนะที่เราอ่านหนังสือให้ลูกเราฟัง